สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน ยุ่งคักจ้า บ่ได้มาสวนเบิ่งแหน่ ผักเปื่อยตายหมดจ้ะเพื่อนเพื่อน เพิ่นหนาวเนาะ เบิ่งไอ้ต้นดอกอัญชันตรงนั้นเนาะจ้ะเพื่อนเพื่อน ว่าจะเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ย สู่เก็บ นี่จ้ะ บ่รู้ว่าจะได้เมล็ดพันธุ์เพิ่นบ่นี่เพื่อนเพื่อนเบิ่งแหน่ ดอกอัญชันจ้ะ ให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอาถุงมาให้ อยู่ นี่จ้ะเพื่อนเพื่อน เบิ่งแหน่จะได้บ่เมล็ดพันธุ์เพิ่นบ่ได้แห้งแบบธรรมชาติแหม เพิ่นแห้งแบบอิหยังเกาะ แบบเปื่อย นี่ เบิ่งแหน่เพื่อนเพื่อนสิได้บ่น้อเนาะ เดี๋ยวลองเก็บไปเบิ่ง สุก็บ่ได้มาสวน หลาย บ่ฮอดเดือนบอกประมาณสองสามอาทิตย์บ่น้อ นี่จ้ะเพื่อนเพื่อนเบิ่งแล้วเพิ่นแห้งเพิ่นแห้งตายเองเนาะ เพิ่นหนาว ข้างในเนี่ยเพิ่นบ่อันนี้ดอกจ้ะ เพิ่นจะเป็นแบบจั่งใดบ่แห้งแหม นี่เนาะเพื่อนเบิ่งนี่ เพิ่นบ่แห้ง เพิ่นจะเป็นแบบเปื่อยๆนี่แหม นี่จ้ะบ่แม่นแห้งธรรมชาติ คล้ายๆเพิ่นเน่าไปเลยจั่งซี้แหมจ้ะ แบบที่สุเก็บใส่ถุงนี่ เพิ่นจะเป็นแห้งๆเปื่อยๆอยู่สุจะเอาไปลองเพาะไว้จ้ะเพื่อนๆเบิ่งแหน่เพิ่นบ่คิดว่าเพิ่นบ่สมบูรณ์ดอก แต่ก็จะเก็บไปจ้ะ นี่เนาะ โอ้ยเนาะเสียดาย สิจะได้เมล็ดพันธุ์บ่เนี่ย ว่าจะเบิ่งเนี่ยเห็นบ่นี่จ้ะ เพิ่นจะไปเปื่อยแบบนี้เนาะเน่าๆเสาตายไปเลย เดี๋ยวสุก็จะเก็บ ผสมปนเปกันไปจ้ะเพื่อนๆเอาในที่เพิ่นแห้งๆเนาะ เบิ่งจะได้บ่ สุจะลองเอาไปเพาะไว้เลย เนาะเพื่อนๆเอาหน่วยแห้งๆเพิ่นมา นี่จ้ะ นี่ แห้งๆ จะเก็บไปเนี่ย คักขนาดจ้า เพิ่นเปื่อยไปเองเพื่อนๆเนี่ยเห็นบ่ เปื่อยไปเอง เดี๋ยวเราเอาหน่วยให้เพิ่นที่ว่าเพิ่นแห้งแห้งสนิทเนาะจ้ะเนาะ นี่ สิได้บ่เนี่ยเมล็ดพันธุ์ อันนี้คิดว่าเป็นต้นของดอกเดียว นี่ดอกซ้อนเนี่ย เดี๋ยวเราจะนี่เป็น อาจจะได้เมล็ดพันธุ์เนาะ เก็บเอาก่อน โอ้ย ขนาดขนาด เปื่อยคัก นี่จะเพื่อนๆมา เดี๋ยวซุมนี้ก็สุก็จะปล่อยไว้นี่ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราจั่งมานี่เนาะ นี่ ไว้จั่งซี้ก็คงจะบ่นี่แล้วนี่ หาเก็บเอา แห้งๆนี่ เนาะ เดี๋ยวสุจะเอาไปเพาะไว้ที่บ้านจ้ะ หนาวคักเพื่อนๆ อันบางมื้อกะ ลบ ศูนย์องศา บางมื้อก็บวก บางมื้อก็ลบอยู่แถวๆนี้แหละจ้ะ หนาว ที่สุอั่น มาสวนได้มื้อนี้ก็อั่น บ่ค่อยหนาวปานใดจ้ะเพื่อนๆ นี่เป็นต้นของดอกอัญชันที่ว่าสุว่าจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ แต่ว่าเพิ่นก็ เพิ่นแห้งไปเนาะ เพิ่นหน้าหนาว เดี๋ยวสุจะปล่อยต้นเพิ่นไว้จั่งซี้ก่อนจ้ะ นี่แหมเพื่อนๆ ปล่อยต้นเพิ่นไว้ หรือจะมาตัดออกดีบ่น้อ เดี๋ยวถ้าสุบ่ได้มาสวนจะให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นตัด ตัดต้น ตัดไอ้เนี่ยเพิ่นออกให้ ห่าเที่ยเพิ่นงอกใหม่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราลองเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ ยังก็ทันได้งอกออกมาหรอกจ้ะ เบิ่งผักแพรวที่ว่าสุ เสียบๆไว้เป็นจั่งใดแหน่ เห็นไหม โอ้ เป็นตารอดวะนี่ นี่จ้ะเพื่อนๆผักแพรว เพิ่นจะรอดให้สุบ่ ผักชีที่ลงอันนี้ไว้ก็ทันได้อันนี้จ้ะ ทันได้มีอิหยังงอกขึ้นมา ต้นหอมก็อยู่คือเก่าจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ต้นอ้อยก็แห้ง หน้าหนาวเพื่อนๆ บ่แม่นเพิ่นได้นี่หมดแล้วบ่เพิ่นช็อกบ่เนาะช็อกความหนาว นี่จ้ะ นี่ก็เป็นอ้อยที่ที่ว่าสุชำเอาไว้แล้วผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอามาชำไว้ให้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเอามาชำไว้ให้สุ ต้นอ้อยก็แห้งจั่งซี้แหละจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ ด้วยความหนาวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นหนาวคัก นี่แห้งไปเลยนี่เห็นบ่นี่ หนาวคักหนาวคัก บางมื้อก็หิมะตกจ้ะเพื่อนๆ เลยบ่สะดวกที่จะมาสวนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิถอนเอาต้นหอมไปกินนำนี่ หอมหัวแดง เดี๋ยวเด้อสุย่างไปเอาถุงหม้องพุ้งก่อน เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ อันถั่วไอ้ลันเตา สีม่วงที่ว่า มาลงไว้เนี่ยเพิ่นก็เริ่มจะงอกขึ้นมาแล้วจ้ะเห็นบ่ เริ่มจะงอกขึ้นมาละ เนี่ย ถั่วลันเตาสีม่วงจ้ะ อันนี้คิดว่าจะเป็นสีม่วง อีกฝั่งหนึ่งนี่จะเป็น ดอกสี ขาวๆจ้ะ ทันได้งอกขึ้นมาปานใด เห็นบ่เพื่อนๆนี่ เพิ่นเริ่มจะงอกอยู่จ้ะนี่เห็นบ่ ลักษณะสีใบก็จะต่างกันอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่ นี่เนาะ นี่จ้ะ ปลูกไว้หลายหม่องอยู่ เดี๋ยวเราสิย่างกลับไปหาหม่องเพิ่นก่อน โอ้ยบ่ได้มาสวนบ่มีคลิป ลงให้เพื่อนๆเบิ่งจ้าอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวสุขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน เป็นกะหล่ำดอกบ่เนาะที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น มาปลูกไว้ให้สุ เนี่ยหม้องใดว่าง ก็แซมเอา หัวหอมแดงเนาะที่เหลือมาปลูกไว้จ้ะเพื่อนๆนี่แหละ โอ้ แห้งคักมึงได้เสียดาย ต้นดอกอัญชันสุ เนี่ยจ้ะ ปลูกผักหน้าหนาวถ้า บ่ดูแลเพิ่นนี่ก็บ่ได้กินจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆไปย่างอีกไปฝั่งหนึ่งเนาะ เด้อจ้ะ นี่ ที่ งวดก่อนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอา ผักต่างๆเนาะ อัน จักผักอีหยังเดี๋ยวนี้ เอามาลงไว้นี่จ้ะเพื่อนๆเบิ่งนะ เดี๋ยวยามเพิ่นงอกแล้วเนาะเราก็จะได้เห็นนี่จ้ะ นี่ นี่เนาะ จักผักอีหยัง จะเบิ่งเด้อ ทันได้มีอิหยังงอกขึ้นมาหลายจ้ะ อันนี้จะเป็นหม้องเก่าที่ว่าบักเขือเทศสี ไอ้สีส้มสีแดงสีเหลืองจ้ะ เอาตัดตัดกิ่งเพิ่นจ้ะตัดกิ่งเพิ่นแล้วก็เอาต้นเพิ่นไว้คือเก่าลองเบิ่งจ้ะเพื่อนๆแล้วอันนี้ก็จะเป็น หัวไชเท้าสีม่วงจ้ะเพื่อนๆโอ้ใหญ่แล้วตัวนี้ หัวไชเท้าสีม่วงจ้ะเนี่ย เนี่ยทรงกลมสีม่วง พอกินแล้วบ่เนาะ อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่น อันนี้ให้จ้ะ เพิ่นเอามาลงปลูกไว้ให้ นี่จะเป็นเปื่อนหัว หัวหนึ่งโอ้ก็ใหญ่อยู่เริ่มใหญ่ละ เห็นไหมเห็นป่ะจ๊ะ หัวไชเท้าสีม่วงจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ พยาบาลเพิ่นเอามาลงปลูกไว้ นี่ ไปนิดหน่อยเพิ่นก็กินได้จ้ะไปเฮ็ดส้มผักก็ได้เลยเนี่ย แต่ว่าปีนี้สุบ่ค่อยได้ลงสวนบ่ค่อยได้ปลูกผักหลายจ้ะ เนาะหัวไชเท้าสีม่วง นี่จ้ะ แล้วนี่ก็จะเป็นหัวหอมแดงที่ว่าลง ปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่ โอ้ยแต่มันเพิ่นแตก หลาย เดี๋ยวเราสุจะถอนให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ นี่ต้นหนึ่งได้เนี่ย นี่จ้ะพอดีแล้วมื้อนี้สิได้ อั่น ไปเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยวจะถอนให้เพื่อนๆเบิ่ง โอ้คักอยู่ นี่จ้ะ เนี่ยเพื่อนๆเบิ่งเขาเอามาลงไว้หัวน้อยๆหัวเดียวเนี่ย เขาก็สามารถที่จะ อันนี้กินได้ เนี่ย หอมแดงมันเหียง เดี๋ยวเราจะเพื่อนๆ เนี่ย นี่ไหม เนี่ย เอามาลงไว้หัวเดียวเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ เบิ่งเพิ่นแตก ก่อแตกอันนี้ออกมาให้เฮาจ้ะแต่ว่าเพิ่นท่านใดอันนี้ ท่านได้หัวใหญ่ปานใด นี่เนาะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่แหละมาสวนก็ได้ผักนิดๆหน่อยๆไปกินจ้ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นกินหลายจ้ะเพื่อนๆเนี่ย จังจังเสียแต่ว่าหัวเพิ่นบ่ค่อยโตนี่เฮาเอาไปเสียบปลูกต่อก็ได้เด้จ้ะนี่ นี่เนาะ นี่จ้ะ นี่เป็นหอม หอมหัวแดงที่ว่าเอามาจากร้านเวียดนามบ่นอแม่นบ่เนี่ย เดี๋ยวสุจะไปถอนหอมแดงให้เพื่อนๆเบิ่งได้จ้ะจ้ะ แป๊บหนึ่งเนาะ โดนๆได้มาสวนจ้ะ ตื่นเต้นอยู่จักหน่อย นี่จะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ข้าง ต้นอ้อยนะเนี่ยจะถอนไป ใส่ลาบหมูก็แซ่บนี่ เดี๋ยวเราสุจะถอนตรงนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งเด้ออันนี้จะเป็นหอมแดงของไทยเฮาจ้ะเพื่อนๆนี่หัวหนึ่งที่ว่าเฮาเอามาลงปลูกไว้เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเด้อ ถอนออกมานะ หัวน้อยๆที่เฮา เอาลงไว้นี่ เพื่อนๆเห็นบ่ เพิ่นสามารถที่จะแตกแขนงให้เฮานี่จ้ะ เนี่ย หอมแดงหัวน้อยๆที่เฮาปลูกไว้เนี่ย อันเนี้ยนะ เบิ่งหอมต้นนี้เป็นตัวอย่างเลยหัวน้อยๆที่สุเอามาปลูกไว้ เพิ่นสามารถหัวเดียวเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นสามารถที่จะแตกกอออกมาแบบนี้ให้เฮาได้เลยจ้ะ นี่เนาะ เนี่ย ใบกินได้เลยนี่ เนี่ยจะเป็นเพื่อนปลูกผักเนาะ เฮาก็เรียนรู้การเจริญเติบโตของเพิ่นไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ ถ้าสุมีเวลาสุก็จะลงคลิปปลูกผักให้เพื่อนๆเบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะ อาจจะบ่ได้ลงคลิปบ่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้งานประจำยุ่งจ้ะยุ่ง เลิกงานก็บางเทื่อก็ทุ่มสองทุ่มส่วนสิฮอดบ้านก็ค่ำจ้ะ เมื่อใดบ่ได้อั่นบางมื้อก็ได้ล่วงงานจ้ะเพื่อนๆได้ล่วงงานก็เลยบ่มีเวลาได้นี่ แต่วันหยุดบ่ตรงกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นนำจ้ะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นบ่หัวหอมแดงที่ว่าสุเอามาลงปลูกไว้หัวเดียวเนี่ยเพิ่นก็สามารถที่จะแตก แตกออกมาให้เฮาได้กินหลายหัวจ้ะเพื่อนๆคุ้มบ่เนี่ยเนี่ยปลูกหอมเนาะสุว่าคุ้มอยู่เด้ นี่จ้ะนี่เนาะหอมหัวเดียวสามารถที่จะแตกขยายได้อีกหลายหัวจะเพื่อนๆนี่ก็เอาไปปลูกต่อได้เนี่ยจัดตัดใบตรงนี้เพิ่นออกเนาะเอาไปปลูกต่อได้จ้ะเพื่อนๆนี่จ้านี่แหละอันคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าพาเพื่อนๆมาเลาะเบิ่งสวนซื่อๆจ้ามื้อนี้บ่ได้ปลูกผักนี่เนาะมื้อนี้ก็มาเอาหอมหัวแดงอยู่สวนไปกินจ้าเพื่อนๆเนี่ยเอาไปปลูกต่อก็ได้จ้ะแบบนี้นี่จ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวไว้สุมีเวลามาเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเฮ็ดคือเก่าให้เบิ่งคือเก่าเด้อจ้าเด้อจ้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ